มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอน้ำสมนะคะ วันนี้มาฟื้นฟูยางหน้าตายครั้งที่สองให้สวนพี่แฮนะคะ เป็นอีกสวนหนึ่งนะจ๊ะของพี่แฮรักษาครั้งที่สองค่ะ เปิดกรีดเลยค่ะพี่สอง
ครับ
ไม่ถูกหายไปได้ซื้อเลยจ้ะเพราะข้างในออกเนี่ย
มาตั้งหลัก
จ้ะดูนะคะ เข้ามาดูเลยนะคะ เริ่มมีน้ำยางไหลแล้วนะคะ ไหลออกมาแล้ว โอ้ ได้การแล้วจ้ะ ออกแล้ว พี่พอใจไหมจ้ะ
เข้าใจอยู่ครับ
<laughs> โอ้ยออกแล้วค่ะ ย้อยป๊อกๆเลย แล้วเราก็เปิดสองมีดแล้วเนาะ เราก็ฉีดพ่น ตัวเอเวอเรสต์ คว่ำหน้าแบบนี้เลยนะคะ
ใส่เปียก
อัตราส่วนนะคะ 20 ฝาต่อน้ำ2 ลิตรค่ะ ติดตามผลครั้งที่3นะคะ ครั้งที่2ยังออกแค่นี้ ครั้งที่3จะออกแค่ไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ